สวัสดีค่ะ AURORA TAROT นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชาวราศีสิงห์นะคะ ธาตุไฟ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคม ถึง สิบห้า กันยายน ประจำเดือนมิถุนายนนี้นะคะ การยึดมั่น การตรงไปตรงมา และเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอ่ะ แล้วมีบริวารอ่ะ แล้วมีลูกน้องที่ฟังเขาอ่ะ ประมาณนี้นะคะ คุณระวังเงินที่คุณทำมาได้ เงินที่คุณหามาได้ เงินที่คุณมาจากหยาดเหงื่อแรงกายของคุณเนี่ย ระวังนะคะ มีผู้กล้าหาญชาญชัยมาหลอกเอาไปอย่างง่ายดายมากๆเลย เพราะฉะนั้นไพ่ปักนี้นะคะ มิถุนาเตือนชาวสิงห์นะคะ ถ้าอยู่ในเหตุการณ์ที่คุณอยู่ตัวแล้วทำเงินมาด้วยตัวเอง ใช้ความคิดสร้างสรรค์ของคุณเป็นคนทำเงิน แล้วก็เก็บเงิน พอมีเงินอยู่บ้าง แล้วก็เป็นผู้ที่อกหักรักคุด ผิดหวังเรื่องความรักมา เวลานี้เป็นเวลาที่เหมาะมากๆเลยนะคะ ที่จะมี สิบแปด มงกุฎเข้ามา เข้ามาหลอกคุณ เข้ามาต้องการเงินของคุณ เอาเป็นว่าจะมีคนเข้ามาล้วงคองูเห่าคุณแน่นอน มาจากเรื่องของการงาน แล้วก็จะมาทำให้คุณเสียทรัพย์ อืม นี่ประมาณนี้เลย แต่อย่าห่วงนะคะ กงกรรมกงเกวียนมันมี เพราะคุณน่ะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง มีครูบาอาจารย์ หรือว่ามีบางอย่างอะค่ะ ที่ไม่เหมือนคนอื่นเขาชาวราศีสิงห์ อาจจะมีอะไรที่มีเซนส์ก็ได้ หรือจะมีเพื่อน มีพวก มีบริวารคอย คอยบอกคุณอะนะคะ คุณจะ คุณจะต้องระวังและคุณจะต้องรู้นะคะ ว่าคุณคือเป้าหมายที่จะมีคนเข้ามาหลอกในเรื่องของการงานน่ะนะคะ แล้วก็นั่นหมายถึงว่าได้งานด้วยได้เงินด้วย แล้วเขาก็จะจรรีหนีจากคุณไปนะคะ อันนี้คือเรื่องที่จะเกิดนะคะ เรา เราเตือนก่อนไพ่อันนี้ เตือนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาบอกถึงแนวทางของการแก้ไขของคุณน่ะนะคะ คุณต้องใช้เหตุผลให้มากนะคะ คุณต้องมีความเป็นผู้ใหญ่ให้เยอะๆ แล้วคุณจะตัดสินสิ่งใด คุณอย่าลังเล คุณจงเด็ดขาด ต้องมองการให้ไกล แล้วฟันฉับลงไปเลย หมายถึงว่ากล้าที่จะตัดสินใจ กล้าที่จะบอกว่าผิดหรือถูก อย่าอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งนะคะ เพราะมันเป็นแนวทางแก้ไข ไพ่ขึ้นมาแบบไม่ได้มีเสียอะไรเลยนะคะ ของราศีสิงห์ แต่เข้ามาเตือนเฉยๆ ว่าถ้าเราเป็นผู้หญิง เราก็จะเสียท่าผู้ชายใจกล้า แต่ถ้าเราเป็นผู้ชายเราก็จะเสียท่าผู้หญิงใจกล้า แล้วก็ทำธุรกิจก็ให้ระวังเงินทองจะรั่วไหล ต้องคอยเช็คให้ดีให้รอบคอบเรื่องเงิน เมื่อไหร่ที่รวมการเป็นทีมทำงานเป็นกลุ่ม เขาบอกว่าให้ระวังเรื่องเงินจะรั่วไหล การเล่นแร่แปรธาตุของแต่ละคนนะนะคะ คือคือถ้าตรงซะมันไม่ต้องกลัวใช่ไหมคะ แต่คนตรงมีกี่คนล่ะคะใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นทุกคนต่อหน้าเราดีหมดอะค่ะ ลับหลังก็อีกเรื่องนึง เพราะฉะนั้น ไม่ได้บอกว่าไม่ให้ไว้ใจใครนะคะ แต่เราต้องมีบรรทัดฐานเอาไว้จัดการกับคนที่ ชอบเล่นแร่แปรธาตุอะค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณทำงานเป็นทีมหรือ ทำงานมากกว่าหนึ่งคน ให้คุณระวังเรื่องเงิน อาจจะมีการยักยอกหรืออาจจะมีเล่นแร่แปรธาตุได้นะคะ เพราะฉะนั้นไพ่กองนี้มาเตือนว่าชาวราศีสิงห์คุณเป็นคนที่ตรงไปตรงมาแล้วก็ยึดมั่นในหลัก คำพูดของคุณในหลักการของคุณแต่คนอื่นเขาไม่ได้ยึดด้วยนะคะ เขาจะยึดผลประโยชน์ของเขาเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเวลาคุณจะใช้ใครหรือคุณจะทำอะไรกับใครก็แล้วแต่ ให้ฟันฉับไปเลยนะคะ ให้เด็ดขาด ให้รู้ว่า ผลของการโกหกเป็นเช่นไร ผลของการทำดีได้อะไรบ้าง อย่างนี้ค่ะ และผู้ที่จะเป็นลูกน้องหรือบริวารเราเนี่ยเขาจะเคารพและเขาก็จะเชื่อเรา แล้วก็ไม่กล้าที่จะมาคิดที่จะฉกเงินเราไปอะค่ะ ลองเข้ามาศึกษา ลองเข้ามาดูว่าแต่ละราศีน่ะเขามีวิธีป้องกันยังไง เขาเตือนอะไรบ้างยังไงบ้าง เพราะมันไม่แน่นะคะ บางทีวันนี้ไม่ใช่เรา พรุ่งนี้ก็ไม่แน่นี่คะ เพราะเดี๋ยวนี้อย่าลืมว่าโจรในคราบคนดีมันก็เยอะนะ แล้ว คนดีเป็นโจรไม่ได้อะค่ะ ขอบอกเลย ไม่มีคนดีที่ไหนเป็นโจรนะคะ คนดีก็จะเป็นคนซื่อตลอดไป แต่คนเป็นโจรทำได้หมดทุกหน้าเลยอะค่ะ ขอบคุณนะคะ